สนับสนุนโดย Lotus ปีโป้จุ๊บแค่ฉีกแล้วจุ๊บปีโป้จุ๊บอร่อยจุ๊บจุ๊บ
6:33 นาทีค่ะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงนกขุนทองเนี่ยในวัยพวกเราหรือว่าเด็กๆไม่แน่ใจว่าเคยดูไหม
อืม
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินอันนี้คือน่ารักมากๆนี่คือเจ้าขุนทองในความรู้สึกในความทรงจำของเราแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ไปเจ้าขุนทองที่เป็นสัตว์เลี้ยงยิ่งตัวไหนพูดได้เนี่ยจะยิ่งมีมูลค่าสูงมากขึ้นเลยนะคะกลายเป็นว่านกขุนทองเป็นปมที่ทำให้บ้านนี้โดนฆ่าแล้วเกือบตายยกครัวเพราะว่าคนเป็นพ่อที่เสียชีวิตไปเสียชีวิตพร้อมกันกับลูกสาววัยเพียงแค่ขวบเดียวเท่านั้นค่ะ
กาโบย
อืม บนเกาะนี่แหละ
มันจะหนีไปไหนไม่ได้ล่ะก็คิดว่าน่าจะต้องอยู่บนเกาะแหละแต่ว่าการที่เขาหนีไปพร้อมกันกับอาวุธปืน
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระวังตัวเหมือนกันนะคะเพราะว่าการที่ใครสักคนหนึ่งยิงปืนแบบ ตั้งใจยิงกะเอาตายเจ้าหน้าที่ก็รักชีวิตตัวเองด้วยเหมือนกันก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วแต่ละนายเมื่อสักครู่ที่เห็นเดินไปเขาก็มีอาวุธของเขาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช
อื่ม
ซึ่งถ้ามีการยิงต่อสู้กันเจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะวิสามัญบอกเอาไว้ได้ตรงนี้เลยค่ะแต่ว่าเขาก็อยากได้ตัวเป็นๆมามากกว่า
ครับ
ค่ะ
อืม
เอามารับโทษตามกฎหมายค่ะ
อืม
ไปต่อกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ตอกย้ำว่าปืนหาง่ายจริงๆเพราะว่าเหตุการณ์นี้ค่ะแก๊งโจนะคะประมาณ
อืม
4-5 คนได้บุกไปถึงบ้านคู่อริเลยพอไปถึงบริเวณบ้านเนี่ยคือเขากำลังจัดงานวันเกิดให้หลานอยู่ค่ะมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่แต่ว่าแก๊งโจแก๊งนี้ไม่แคร์ควัก M16 ขึ้นมากราดยิงมั่วเลยค่ะ
ที่กรุงเทพมหานครค่ะคุณผู้ชมไปเจอหนุ่มเมียนมาวัยเบญจเพสคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าไปมีปัญหาอะไรกับใครมานะคะแต่ว่าที่แน่ๆอยู่ใต้ต้นมะม่วง
อืม
ก็ร่วงได้ค่ะ
กัน
ค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่โดยแท้เลยนะครับเพราะว่าเป็นงานคอนเสิร์ตที่มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาตีกันกลุ่มวัยรุ่นพอตีกันมันเกิดเหตุการณ์วุ่นวายแน่นอนว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไประงับเหตุแต่ว่าการเข้าไประงับเหตุครั้งนี้เจ้าหน้าที่อาจจะไม่ทันดูตาม้าตาเรือครับไปล็อกตัววัยรุ่นผิดคนคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
เอา
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็รุมกระทืบน้องที่ถูกล็อกผิดตัวแม้กระทั่งตอนแม่เขามากอดลูกปกป้องเอาไว้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่หยุดกระทืบครับ
ค่ะอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นจากน้ำเมาด้วยแล้วก็น้ำโหด้วยค่ะมีสองหนุ่มเนี่ยเขานั่งดื่มนั่งดริ้งกันอยู่ดีๆอีกคนนึงเนี่ยหันไปทวงเงินอีกคนนึงบอกเอ้ยเงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะคืนสิ่งที่เกิดขึ้นถึงกับว่าเอามีดฟันกันหน้าแบะเลยค่ะ
ไอ้ที่เยียวยาไปน่ะ มีปัญญาเยียวยาตามที่เขาชดตามที่เขาร้องขอจริงหรือเปล่า
ค่ะ
สุดท้ายมันก็ต้องตกลงกันเอาเท่าที่ไหว
ค่ะ แล้วถ้าลองคิดในมุมกลับกันว่านั่นเป็นลูกของพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ทำแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไงแล้วจะยอมหรือเปล่านะคะ
เรื่องแค่นี้คิดไม่ได้ยากเลยนะคะ
ใช่
ลองค่อยๆจินตนาการดูได้ค่ะ เดี๋ยวพักครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าดูหนุ่มเบญจเพสอีกคนนึงค่ะ เจอว่าเขาเนี่ยเป็นศพแล้วก็พบว่าที่ศพของเขามีร่องรอยมีดปักอก แล้วก็โดนฆ่าปาดคออยู่ในป่านอนท่านี้เลยค่ะ
เข้ามาหาผมอยู่คุยกับผม บอกว่ามันท้อไม่เหลือใครแล้ว บอก ไม่อยากอยู่แล้ว
ดูเหมือนสะอาดแต่ทำไมยังมีแบคทีเรีย สาเหตุของฟันผุและปัญหาช่องปากเพราะแค่แปรงฟันแบคทีเรียก็ยังอยู่ ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาด ให้ปากสะอาดขึ้น 5 เท่า Listerine เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ตัวเองรักเขาไหมอะรักเท่าไหน
เท่าท็อปวัน
แค่นี้
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
แค่นี้ก็เยอะระเบิดระเบ้อปุ๋ยท็อปวันใช้น้อยผลผลิตบึ้มบึ้มบึ้มใช้น้อยผลผลิตเยอะท็อปวัน
เนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ roast เข้ม อร่อย เข้มลองอีกทีพี่
อร่อย
งั้นอร่อยเข้ม
เข้มเอา อร่อย
ยังไงพี่
ทั้งเข้มทั้งอร่อยซองเดียวจบ
จบป่ะ
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
กินน้อยเสี่ยงขาดสารอาหารนะครับ
อยากไปดูดอกไม้แล้ว
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยาก แต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงเหรอ
ไปนู่นแล้ว
ตามมาแล้ว
ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วยใหม่ Ensure Go Advance Pro มี YBG และสังกะสี สังกะสีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันพร้อม HMB
สวยจัง
คุณยายสวยกว่า
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์ใหม่ Ensure Go Advance Pro
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียม สูง
ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้ เพราะแร่ธาตุครบสูตรไม่มีสิ่งปนเปื้อนแหล่งผลิตชั้นนำปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่งที่เกษตรกรไทยเลือกใช้ ปุ๋ยตรากระต่าย
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาท กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง
ตากผ้าหน้าฝนใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ยังเหม็นอับ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ ดูนั่น หอมนาน ต้องดาวนี่แพชชั่นสูตรใหม่ หอม2 เท่า ช่วยต้านกลิ่นอับหอมนานเกินคาดดาวนี่
อยากกินไก่ทอด
ย่าทำเอง
กว่าจะอร่อย ย่าลองนี่คนอผงปรุงซองเหลือง มีเนื้อไก่2 เท่า อร่อยถึงเนื้อ หอม อร่อยครบจบ ยิ่งกินยิ่งอร่อยเจนนี่ได้หมดคนอซองเหลือง
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love Apache
7:05 ค่ะ ช่วงนี้ไปฉะเชิงเทรากันสักนิดหนึ่ง มีหนุ่มเบญจเพสคนหนึ่งค่ะ เขาหายออกจากบ้านญาติๆเนี่ยก็พากันตามหากันเป็นวันๆเลยนะ พบอีกทีค่ะหนุ่มเบญจเพสคนนี้ที่หายออกจากบ้านไปพร้อมกับน้องหมาหนึ่งตัว กลายเป็นศพอยู่ในป่าค่ะ ร่างพรุนเลยมีร่องรอยโดนแทง แล้วบริเวณลำคอมีรอยปาดค่ะหลายคนก็ตกอกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วน้องหมาที่เขาหายออกไปพร้อมกันเฝ้าศพเจ้าของไม่ห่างเลยค่ะ
จริงๆตัวนี้น่าจะรู้นะแต่คงพูดอะไรไม่ได้
เนี่ยสภาพศพที่ไปพบนะคะ คืออยู่ในป่าแล้วน้องหมาก็ยืนอยู่ใกล้
เข้ามาพื้นที่ป่าเนี่ยน้องหมาคู่ใจก็ตามมาด้วยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้น้องก็ช่วยห้ามไม่ได้นะฮะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับไปดูในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีกันต่อเลยคุณผู้ชมอันนี้หายตัวจากบ้านไปเป็นสาวไฟแนนซ์ครับหายไปนานนับเดือนหาตัวไม่เจอสุดท้ายเจอตัวแล้วนะครับแต่ว่าการเจอตัวครั้งนี้อยู่ในสภาพที่เธอกลายเป็นศพอยู่ในรถที่ร่วงตกลงไปภายในคลองชลประทานครับ
พูดถึงเรื่องของน้ำเนี่ยเมื่อวานนี้อีกหนึ่งจุดนะคะคุณผู้ชมก็มีคนจมน้ำเหมือนกันเขาเป็นลูกเรือประมงค่ะเอ้า
อืม อืม
ลูกเรือประมงต้องว่ายน้ำเก่งหรือเปล่าเพราะว่าเขาอยู่กับทะเลมาตลอดใช่ค่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าในวันนี้ลูกเรือประมงคนนี้ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองในการว่ายน้ำได้เพราะว่าเขาดื่มจนเมาไม้ค่ะ
เออ อืม
ก็ไม่ช่วยนะ
มันก็ไม่สามารถลบล้างความผิดตามกฎหมายได้ก็ขอให้เป็นบทเรียนก็แล้วกันนะครับสำหรับพวกที่เมาแล้วเรื้อนเมาแล้วไม่สำนึกและยังมาเป็นภาระของสังคมเปลืองภาษีประชาชนด้วยฮะ
ตอนทำเราไม่คิดนะทีนี้ไหว้สวย
อืม
ว่ายละแผลพี่เขาก็ไม่หายนะคะแบบเนี้ย
ครับ
คือว่ายได้เรารับคำขอโทษได้แต่เขาก็ต้องรับโทษตามกฎหมายอย่างครบถ้วนอะกับ
อืม
ตามกระบวนการ
ความผิดที่เขาได้ทำอะนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปอีกดูพาไปดูความโมโหอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันเวลาที่ทาสีอยู่และสีมันยังไม่แห้ง
อืม
ก็เดินไม่ได้เนาะ
อย่ามายุ่งนะ
เดี๋ยวมันเลอะเอา
เราจะกันพื้นที่ไว้เลย
อันนี้ก็คือมุมของคนที่เป็นคนทาสีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมุมของคนที่ต้องใช้เราใช้ถนนล่ะคือเขาทาสีบนท้องถนนนะเหมือนตีเส้นจราจรอย่างนั้นนะพี่บอลแต่ว่าสีมันยังไม่แห้งแต่ว่าคนเขาจำเป็นต้องใช้ถนนต้องทำยังไงอ่ะคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ไปทาสีหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะแล้วร้านสะดวกซื้อเขาเปิดยังไงคะ
เออ อืม
คิวเมื่อไรก็แวะมา 24 ชั่วโมงถูกต้องไหมมีลูกค้าค่ะสั่งของตอนเที่ยงวันเลยคุณผู้ชมน้องพนักงานก็เอาของใส่รถขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไรเดอร์จากร้านสะดวกซื้อเอาไปส่งให้กับลูกค้าปรากฏว่าไปเหยียบเส้นสีเขาเท่านั้นแหละเกิดเรื่องเลยค่ะ
อืม
บ้านที่กัมพูชาหรือเปล่านะ
ครับ
ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวยังคงอยู่กับน้ำไม่ใช่ทะเลไม่ใช่คูคลองแต่เป็นห้องน้ำค่ะ
อืม
ซึ่งคนเช่าบ้านอยู่ด้านล่างเนี่ยคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อาคารแห่งหนึ่งที่มีทั้งหมด3ชั้นคุณผู้ชมคนเช่าบ้านอยู่ด้านล่างเขาเปิดเป็นร้านขนมหวานส่วนด้านบนเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านอยู่
ค่ะ
สักพักหนึ่งขายของไปได้สัก 2-3 วัน เฮ้ย
อืม
กลิ่นอะไรอ่ะ
อืม
ตอนแรกคิดว่ามีหนูมาตายหรือเปล่าค่ะแต่ปรากฏว่าพอเดินขึ้นไปดูชั้น2ชั้น3ของบ้านจุดที่เจ้าของบ้านหลังเนี้ยอยู่อ้าวกลายเป็นศพอยู่ในห้องน้ำค่ะ
โอ้
แล้วเขาอยู่ตามลำพัง
แล้วอะไรอยู่